รถกระบะของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารเกิดเพลิงไหม้บริเวณหน้าอาคารศูนย์ท่องเที่ยวใกล้กับวงเวียนหอนาฬิกาถนนพิทักษ์พนมเขตอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยในที่เกิดเหตุเพลิงกำลังลุกไหม้บริเวณฝากระโปรงรถด้านซ้ายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าระงับเหตุใช้เวลาประมาณห้านาทีเพลิงจึงสงบลง ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองมุกดาหารได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงพบว่าในช่วงเกิดเหตุสามารถบันทึกภาพชายอายุประมาณห้าสิบปีลักษณะผอมสูงสะพายกระเป๋าและในมือถือแกลลอนน้ำมันเดินเข้าไปที่บริเวณข้างรถกระบะดังกล่าวต่อมามีเพลิงลุกไหม้ที่ล้อหน้าด้านซ้ายและชายคนดังกล่าวได้เดินออกจากรถหลบหนีไปต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ติดตามตัวจนพบและจับกุมชายคนนี้เอาไว้ได้ที่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนมุกดาลัยทราบชื่อคือนายสัญญาชินสิทธิ์อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวตำบลคำนาหวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเบื้องต้นยังให้การวกวนและจับใจความได้ว่าเป็นคนเผารถกระบะจริงโดยได้ไปซื้อน้ำมันใส่แกลลอนและเมื่อเดินมาถึงตู้ยามตำรวจท่องเที่ยวมุกดาหารหูได้แว่วได้ยินเสียงคนขู่ฆ่าตรงบริเวณรถกระบะตำรวจท่องเที่ยวที่จอดอยู่จึงนำน้ำมันที่ซื้อมาซุกเข้าไปในล้อรถกระบะจากนั้นใช้ไม้ขีดไฟจุดไฟเผา จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายสัญญาคนนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมุกดาหารได้หนึ่งเดือนเนื่องจากมีอาการติดสุราและมีโรคจิตเวชซึ่งมีอาการขาดยาและหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาล ไกรสมุทรนามโพไซ รายงาน จากกรณีที่นายสนองสภาอายุห้าสิบสามปีชาวบ้านโคกกว้างหมู่ที่หนึ่งตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ถูกนายสุขุมธรรมประชาอายุสี่สิบเก้าปีซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันใช้อาวุธปืนลูกซองยาวยิงเสียชีวิตบริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านก่อนที่จะหลบหนีไปซ่อนตัวในบ้านพักเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา ต่อมาตำรวจและผู้นำชุมชนได้นำกำลังเข้าปิดล้อมและพยายามเข้าเจรจาเกลี้ยกล่อมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงกระทั่งเข้าควบคุมสถานการณ์และควบคุมตัวเอาไว้ได้เบื้องต้นคาดว่ามีอาการหลอนจนไปยิงเพื่อนบ้านรายนี้ ขณะที่พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับให้ข้อมูลว่านายสนองผู้เสียชีวิตได้ได้จูงวัวมาเลี้ยงผ่านหน้าบ้านของนายสุขุมผู้ก่อเหตุซึ่งขณะนั้นกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านและมีอาการหลอนจากยาเสพติด กระทั่งมองเห็นผู้เสียชีวิตและเกิดการหวาดระแวงคิดว่านายสนองเป็นสายลับจูงวัวมาเลี้ยงบริเวณดังกล่าวเพื่อสืบข่าวเรื่องของยาเสพติดแล้วจะนำไปแจ้งตำรวจต่อมานายสนองผู้ตายเห็นท่าไม่ดีจึงพยายามจูงวัวหนีออกมาถึงถนนแต่นายสุขุมก็ขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกับนำปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ตามมายิงใส่นายสนองหลายนัดจนล้มลงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เบื้องต้นทางตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นั่งรถสิบล้อออกติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยพร้อมมอบถุงยางชีพช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อประการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นการให้กำลังใจในการดำรงชีวิตประจำวันในสภาวะน้ำท่วม ทางด้านนายนิรุตเกตกุลนายกเทศมนตรีตำบลโคกจานกล่าวว่าจากการที่ในพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันทำให้บ้านเรือนและที่นาเสียหายประมาณ สามพัน ไร่บ่อเลี้ยงปลาประมาณ สิบแปด บ่อถนนเสียหายไม่สามารถสัญจรไปมาได้จำนวน ยี่สิบห้า เส้น ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือนโดยทางเทศบาลตำบลโคกจานได้ให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นแล้ว โดยมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยตั้งเต็นท์ที่พักผู้ประสบอุทกภัยนอกจากนี้ยังมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจากสภากาชาดไทยจำนวน ห้าร้อยสิบเก้า ชุดให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ บุญทันทุศรีวัน ปฐมพงษ์ทุศรีวัน รายงาน พันตำรวจเอกสมัครปัญญาวงศ์ผู้กำกับสอบสวนรักษาราชการแทนผู้กำกับสภ.ไทรน้อยและเจ้าหน้าที่ในสังกัดพร้อมจ่าเอกวัฒนไทยสามายาพัฒน์ปลัดอำเภอไทรน้อยกำนันตำบลคลองขวางและผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพน้ำท่วมขังและตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยติดกับคลองพระพิมลได้รับความเดือดร้อนกว่า ยี่สิบห้า หลังคาเรือน ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติฝ่ายปกครองและภาครัฐทุกภาคส่วนมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม จึงได้เร่งสำรวจผู้ได้รับความเดือดร้อนพร้อมให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีรวมทั้งประชาสัมพันธ์ถึงข้อมูลข่าวสารอำนวยความสะดวกอพยพคนและยกของขึ้นที่สูงมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้สูงวัยเด็กและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทีมข่าว Tiger News รายงาน นายสุรศักดิ์วงศ์ตั้งนายอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีปรับภูมิทัศน์บริเวณเขาบันไดม้าหมู่ที่สี่บ้านฟากบึงตำบลนาอินอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โบราณสถานทางพระพุทธศาสนาสำหรับเขาบันไดม้าด้านบนมีซากเจดีย์เก่าแก่ที่ส่วนยอดพังทลายลงไปคงเหลือแต่ฐานสี่เหลี่ยมสูงประมาณหนึ่งเมตรจำนวนหนึ่งองค์พร้อมอาคารวิหารเก่าแก่ที่เหลือเพียงส่วนฐานของวิหารอีกหนึ่งหลังตั้งอยู่บนเนื้อที่สองไร่เศษพร้อมกับบันไดศิลาแลงจำนวน สี่ร้อยยี่สิบหก ขั้น สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือในสมัยกรุงสุโขทัยประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จนถึง สองพันหนึ่งร้อย หรือประมาณเมื่อ สี่ร้อยหกสิบห้า ถึง หกร้อยหกสิบสี่ ปีที่ผ่านมา โดยคาดว่าสมัยก่อนพื้นที่แห่งนี้เคยใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของชาวบ้านในครั้งนี้จึงช่วยกันปรับปรุงพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและใช้เป็นพื้นที่จัดพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระวาปีธรรมวิจิตรเจ้าคณะตำบลบ้านโคนนาอินเจ้าอาวาสวัดฟากบึงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับคณะสงฆ์นางสาวรสรินทร์สรันเกตบุตรสาวนายสรันวุฒิสรันเกตสสอุตรดิตถ์กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพิชัยเกือบ หนึ่งพัน คนเข้าร่วมในการปรับปรุงภูมิทัศน์ในครั้งนี้ นาคาคาเรรำรายงาน